สวัสดีค่ะนักเรียนก็กลับมาพบกับคุณแนนอีกแล้วนะคะ ในครั้งนี้นะคะเรายังอยู่กันที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 การปลูกพืชไร้ดิน ซึ่งเนื้อหาในครั้งนี้นะคะ ก็คือขั้นตอนในการปลูกพืชไร้ดินค่ะ นักเรียนคะนักเรียนคิดว่าการปลูกพืชไร้ดินมีขั้นตอนอย่างไรบ้างคะ ตอบตามความเข้าใจได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกหรือผิดค่ะ บางคนอาจจะบอกว่าต้องมีความรู้ก่อนนะคะ มีอะไรอีกคะ เตรียมวัสดุอุปกรณ์ดีมากค่ะ มีอะไรอีกคะ เตรียมสถานที่ดีมากค่ะ อะไรอีกคะ เตรียมต้นกล้าเก่งมากค่ะ มีอะไรอีกคะนักเรียน ก็ไปเริ่มทำการปลูกค่ะ ต่อไปค่ะ ต้องดูแลนะคะ ดูแลโดยการทำอย่างไรได้บ้างคะ ใส่ปุ๋ย ใส่สารละลายธาตุอาหาร เก่งมากค่ะ มีอะไรอีกคะ เก็บเกี่ยว ถูกต้องค่ะ แล้วก็ไปไหนต่อคะ อาจจะเอาไปบริโภคนะคะ หรือว่าถ้าใครจะไปจัดจำหน่ายก็ได้เช่นเดียวกัน คำตอบของนักเรียนหลากหลายดีมากค่ะ เอาละค่ะ เราจะมาศึกษาขั้นตอนในการปลูกพืชไร้ดินกันค่ะ ขั้นที่1นะคะ นักเรียนจะต้องจัดเตรียมรางปลูกค่ะ รางปลูกสามารถทำจากวัสดุอะไรได้บ้างคะ เก่งมากค่ะ ก็สามารถทำจากพลาสติกก็ได้ มีอะไรอีกคะ ท่อ PVC ค่ะ ดีมากค่ะ ทำจากโลหะได้ไหมคะ ทำได้ค่ะ เช่น สังกะสีนะคะ เก่งมากๆค่ะ หรือจะเป็นอลูมิเนียมก็ได้ แต่ว่าข้างในเนี่ยต้องบุด้วยพลาสติกก่อนด้วยนะคะ ต่อมาค่ะก็จะมีถังใส่สารละลายธาตุอาหาร แท่งฟองน้ำ ท่อส่งสารละลายธาตุอาหารพืช แล้วก็ปั๊มอากาศค่ะ ปั๊มอากาศนักเรียนจำได้ไหมคะว่าทำหน้าที่อะไร เก่งมากค่ะ ช่วยให้ธาตุอาหารทำไมลูก ไหลเวียนได้ดีขึ้นนะคะ มีอะไรอีกคะ เก่งมากค่ะ ก็ช่วยลดการตกตะกอนของธาตุอาหารนะคะ เยี่ยมมากค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะ เราจะต้องตรวจสอบระบบน้ำให้สามารถไหลเวียนในระบบปลูกพืชได้ตลอดเวลา ตรงนี้นะคะสำคัญมาก ถ้าหากว่าระบบน้ำมีปัญหาก่อให้เกิดอะไรขึ้นคะนักเรียน ถูกต้องค่ะ พืชที่เราปลูกเนี่ยก็จะขาดน้ำแล้วก็จะทำให้ไม่เจริญเติบโตจนถึงขั้นตายได้นะคะ ลำดับต่อไปค่ะ ก็ต้องเตรียมต้นกล้านะคะ โดยการทำการเพาะเมล็ดลงในวัสดุปลูก เช่น แท่งฟองน้ำ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็ให้นักเรียนทำการย้ายต้นกล้าลงรางปลูกค่ะ ในการย้ายต้นกล้า สิ่งใดที่นักเรียนควรจะระวังมากที่สุดคะ ถูกต้องค่ะ ก็คือต้องระวังตรงรากของเขานั่นเองนะคะ ระวังอย่าให้รากเขาขาด เพราะถ้ารากขาดปุ๊บนะคะ ต้นไม้ก็ตายทันทีค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ คอยปรับค่าความเป็นกรดเป็นด่างของน้ำก่อนค่ะ โดยให้มีค่าความเป็นกรดเป็นด่างอยู่ที่ 6.5 ไม่เกิน 7 นะคะ โดยที่เราก็จะใช้อุปกรณ์นี้นะคะ ในการปรับค่าร่วมกันด้วย ในนักเรียนลองบอกคุณแนนหน่อยได้ไหมคะ คุณภาพน้ำมีความสำคัญอย่างไรต่อการปลูกพืชไร้ดินคะ สำคัญมากถูกต้องค่ะ เพราะว่าน้ำนี่นะคะจะใช้เป็นส่วนประกอบในการใส่สารละลายธาตุอาหารนะคะ